ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะน้องๆกับปีกผีเสื้อสีดำแดงแบบนี้ของสวยๆแบบนี้นานๆทีจะมานะคะ และวิธีการทำไม่ยากเลยเขาแจกตั้ง หนึ่งหมื่น ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะเล่นให้น้องๆดูนะคะ ว่าต้องเล่นยังไงบ้างไปดูกัน ซึ่งการที่น้องๆนะคะจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องเก็บ candy ทั้งหมด แปดร้อย อันนั่นเองค่ะ แต่ขั้นตอนในการเก็บ candy น้องๆต้องดูนะคะ ดูให้จบอย่ากดข้ามเป็นอันขาดนะคะ เพราะมันจะมีสอง step ค่ะในการที่น้องจะข้ามไปนะในการที่แบบได้อันนี้แล้วก็อันนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งตอนแรกน้องๆมาก็เข้ามาเลือกรถแนะนำว่าอย่าเลือกมอเตอร์ไซค์ให้เลือกรถยนต์นะคะน้องๆเลือกพอร์ชคันสีขาวก็ได้นะคะ เพราะมอเตอร์ไซค์ขับยากมากพี่แป้งลองแล้วโอ้โหไม่ไหวอะ่ะพอเราได้มอเตอร์ไซค์หรือได้รถมาแล้วนะคะ ให้น้องๆมาเอาฟักทองนะคะ เก็บฟักทองทั้งหมด สิบ อันแล้วน้องๆก็จะได้ candy มาด้วยนะคะ แต่ฟักทองเนี่ยเขาจำกัดให้เราเก็บแค่ สิบ อันเท่านั้น เพราะถ้าหากเราเก็บแล้วเรียบร้อย สิบ อัน มันจะไป quest ต่อไปในการที่น้องๆจะได้ candy มากขึ้นและง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ให้น้องๆนะคะขับรถตามพี่แป้งมาก็ได้ค่ะ หรือตามป้ายมา น้องๆจะเห็นป้ายสีแดงๆขาวๆตรงนั้นใช่ไหมคะ ให้น้องๆขับไปตรงนั้นได้เลยค่ะพอน้องๆขับมาเนี่ยให้น้องๆเข้าไปมันจะมีฟักทอง drop อยู่หลายอันอยู่เหมือนกัน ให้น้องๆขับวนหาก็ได้ค่ะ ซึ่งพี่แป้งก็ไม่รู้ว่าจุดที่น้องเจอกับจุดของพี่แป้งเนี่ยมันจะเหมือนกันไหมนั่นเองนะ ซึ่งหากน้องๆนะคะ เก็บครบ สิบ อันแล้วนะคะ ให้น้องๆเนี่ยไปเปิดตรงนี้นะคะ ด้านขวาบนนะคะน้องๆนี่กดตามพี่แป้งมาได้เลย จากนั้นเลือกอันแรกนะคะพอเราเลือกอันแรกสิ่งที่น้องจะต้องทำก็คือน้องๆจะต้องขับรถชนหมาป่าค่ะ แต่น้องๆเนี่ยจะต้องขับรถชนตรงหินก่อนนะคะพอขับรถตรงหินปั๊บเนี่ยหมาป่ามันก็จะออกมาซึ่งเราเนี่ยอาจจะต้องชนสองทีนะคะ candy ก็จะ drop ค่ะหากเราฆ่าหมาป่าแล้ว ซึ่งบอกเลยว่ามันเหมือนจะยากแต่มันก็ไม่ยากค่ะน้องๆหากไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์แบบพี่แป้งอ่ะมันจะง่ายมากเพราะรถมันแรงค่ะน้องๆแล้วมันก็ขับง่ายจริงๆนะพอน้องๆเก็บครบแล้วนะคะแปดร้อยอันเนี่ยให้น้องๆกดตามพี่แป้งมาได้เลยนะคะ เรามากดรับของตรงนี้นะคะ เลือกช่องที่สองแล้วก็กดผีเสื้อได้เลยพี่แป้งยังไม่ถึงเลยกดไม่ได้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะน้องๆเดี๋ยวของมันจะหมดแล้ว Roblox ก็จะล่มอีก